โยมโยมอาตมาอยากกลับวัดอะไปส่งอาตมาหน่อยสิ
นิมนต์เลยครับพระอาจารย์
โยมอาตมามีอะไรจะถามนะอืมทำไมโยมถึงไม่กินหมูอ่ะหมูมันอร่อยนะ
พระอาจารย์ครับแล้วผมขอถามหน่อยนะครับพระอาจารย์แล้วทำไมท่านถึงไม่มีเมียล่ะครับพระอาจารย์อร่อยกว่าหมูเยอะเลยนะ
อืมเองก็ว่าไป ผมขออนุญาตสอบถามผู้รู้เลยนะครับข้างบ้านถูกหวยฉลองกันจนเมาเอะอะเสียงดังน่ารำคาญผมควรเข้าไปตักเตือนดีไหมครับเอ้ยฝากแค่นี้แหละ กราบเรียนท่านเจ้าของสวนนะครับเอ้มึงจะห่อเครือกล้วยแบบนี้ไม่ได้นะเอ้กลางคืนกูขับรถผ่านกูผวาทุกครั้งเลยเนี่ยอืม อืมมีคนมาขอถามยืมเงินผมนะแต่ผมก็บอกไปว่าผมไม่ค่อยจะมีเงินสักเท่าไหร่แต่สำหรับที่เพื่อนผมคิดสิอืมและก็นี่สิ่งที่ญาติผมคิดอืมและสิ่งที่ผมมีจริงๆอืมผมก็มีเท่านี้แหละ อืมนี่ผมซื้อไปนี่กะฉลองปีใหม่เลยนะถึงบ้านโดนเมียด่าซะอีกเพราะเหตุอะไรน่ะเหรอผมลืมเอาแว่นตาไปได้มาตั้งสี่ลังหมื่นตึบเลย
จุกเก็บมะม่วงได้สี่สิบห้าลูกจอยเก็บได้มากกว่าจุกสิบสี่ลูกอยากถามว่า
เอ้กูนี่แหละอยากจะถามว่าพวกมึงมาเก็บมะม่วงสวนกูทำไมเนี่ย
โอ้มีคนดวงดีสุดๆรับโชคสองชั้นชั้นที่หนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านบาทโชคที่สองเมียช็อกหมดสติยังไม่ฟื้นเลยตอนนี้อะไรมันจะดวงดีสักขนาดนั้น และนี่ก็เป็นที่มาของคำว่าเมาค้าง
อืมผู้ใดสิเอามึงลงเนาะบักทิด อืมผมมาเจอที่ปัสสาวะชาย คนอย่างผมนะเหรอศักดิ์ศรีเท่าไหร่ก็ว่ามา ผมพร้อมจะเปย์
โอ้นี่ใครมาตากผ้าไว้เนี่ยมารับคืนด้วยถ้าไม่มีใครมาผมจะเอามาทำเป็นผ้าห่มแล้วนะ
นี่อืมมันใช่ผ้าปูที่นอนหรือเปล่าเนี่ยอืมแต่ว่ามันก็ดูแปลกๆดูนะ
เชี่ยนาทีแรกกะว่าจะวิ่งซะละดีนะหันไปดูอีกรอบหนึ่งอะ
อืมแต่ดูดีๆเหมือนเขาจะอุ้มลูกด้วยนั้นน่ะ
และนี่ก็คือสภาพของผมตอนขุดหินปูน
อืมมันก็จะเกรงๆกันหน่อยนะใครเคยเจอสภาพอย่างนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับน้องๆ
อืมผมเนี่ยแหละเป็นคนสายบุญไปร่วมงานกฐินมาครับไปหลายวัดเลยลงทานเยอะไม่รับก็เกรงใจทางวัดเขาน่ะมันเข้าวัดทำบุญกันนะครับน้องๆ
อืมผมว่ามันจะเอาไปเปิดร้านขายของชำแน่นอนเลยเนี่ย
โอ้เมื่อคืนบริษัทจัดเลี้ยงต้อนรับปีใหม่และจับฉลากแลกของขวัญกันทีแรกนึกว่าเป็นพัดลมที่ไหนได้
อืมเอ๊ะผู้ใดน้อช่างคิดทะเลา
และเมื่อจู่ๆเพื่อนของคุณก็ดันขยันผิดหูผิดตาไปและนี่ก็ผมแม่ช่างขยันจริงๆสร้างภาพหรือเปล่าวะเนี่ย
อืมผมก็บอกช่างไปแล้วนะว่าไถข้างไว้จอนข้างบนตั้งๆแล้วดูที่มันทำให้ผมสิอืมมันได้ส่งอะไรวะเนี่ย เจ้าเฮ้นี่มันคืออะไรล่ะเนี่ยถ้าให้ผมเจอคนเดียวตอนดึกดึกดื่นดื่นๆแล้วล่ะก็มีหวังวิ่งป่าราบ เออพี่เคยบอกหนูหลายครั้งแล้วใช่ไหมถ้าขัดใจพี่อีกแล้วก็พี่จะหนีไปมีเมียใหม่ไม่เชื่อก็ลองดูสิ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ผมอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับที่อยู่ง่ายครับใจอยู่ยากครับเมียผมถึงอยู่รอดเนี่ย
โอ้ผมขอติดต่อซื้อโทรศัพท์ครับ
อืมมันเหลือเครื่องนี้แหละครับ
อืมแล้วแรมมันเท่าไหร่ล่ะ
อืมแรมสิบห้าค่ำเดือนสี่นะ
และนี่คือกลุ่มนักศึกษาอาหรับจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเรียนจบกันแล้วจึงถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกยามคิดถึงกัน
อืมนี่ก็เข้าปีใหม่มาแล้วนะจัดไปเบาๆสองบาทของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองอืมสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
โอ้ครีมที่สั่งมาใช้ดีมากเลยแหละโอ้จริงหรือคะขออนุญาตคุณพี่ถ่ายรูปมาได้ไหมคะ
นี่ไงล่ะฝ้าหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
และนี่คือในวันที่ผมเข้าไปสมัครงานในครั้งแรกของบริษัทแห่งหนึ่ง
อืมประสบการณ์ในการทำงานของนายยังไม่มีอย่างนั้นเหรอ
ก็รับผมเข้าทำงานก่อนสิผมจะได้มีประสบการณ์น่ะ
อืมมึงไปหาประสบการณ์มาก่อนเลยนะ
ก็คุณไม่ให้ผมทำงานน่ะแล้วผมจะมีประสบการณ์ได้ไงวะ
ผมไม่สนหรอกแต่คุณต้องมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนนะ
และนี่คือเพื่อนที่ส่งข้อความว่ากำลังออกจากบ้าน
และนี่ก็คือสิ่งที่กูรอเอ๊ะกูรอมึงจนแก่งักแล้วเนี่ยมึงยังไม่มาสักทีไอ้เพื่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
และนี่ก็เป็นปัญหาสำหรับผมในการไปท่องเที่ยวในสถานที่ไม่เคยไป
นี่แหละไปตามป้ายและนี่ก็ไปตาม จี พี เอส และนี่จะให้แฟนดู จี พี เอส มันพาผมไปอย่างนี้แหละมันช่วยได้เยอะจริงๆเลยแฟนผมเนี่ย
และเมื่อคุณส่องแฟนเก่าแล้วเผลอไปกดไลค์ให้
จะทำอะไรลงไปวันเนี้ยอุ้ยอืมถามเรื่องในการรักครอบครัวน่ะเหรออืมผมเนี่ยอันดับหนึ่งเลยแหละภรรยาผมอยากกินมะพร้าวเผาอ่ะผมก็เลยจัดให้ไปหนึ่งต้น เป็นไงล่ะ
โอ้ผมซื้อพัดลมมาสองปีแล้วนะเนี่ยตอนนี้ไม่มีลมสักนิดเลยสงสัยจะถูกหลอกผมควรทำยังไงดีอ่ะจะซื้อใหม่หรือเอาไปซ่อมดีครับ
เฮ้ถ้าจะให้แนะนำนะสภาพแบบนี้เอาใส่เครื่องซักผ้าแล้วก็ปั่นไปเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี